เธอไล่ครอบครัวมหาเศรษฐีออกจากเครื่องบิน คุณเชื่อไหมว่าใครที่แท้จริงพวกเขาคือ ทุกอย่างเริ่มจากแค่เหตุการณ์ธรรมดาในเที่ยวบินแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณทึ่ง ทำไมพนักงานต้อนรับถึงต้องทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ และหลังจากไล่ครอบครัวมหาเศรษฐีลงจากเครื่องบินเธอกลับพบว่าพวกเขาคือใคร เรื่องนี้จะทำให้คุณต้องตกตะลึง อย่าพลาด พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเตะครอบครัวมหาเศรษฐีผิวดำออกจากเครื่องบินและพบว่าพวกเขาเป็นเจ้าของสายการบิน แสงไฟในห้องโดยสารส่องสว่างจ้าจนรู้สึกเหมือนกระทบกับดวงตาการสั่นสะเทือนของเครื่องบินทำให้ทุกอย่างดูสั่นไหวไปหมด พนักงานต้อนรับสาวเดินผ่านแถวที่นั่งก่อนจะหยุดตรงหน้าครอบครัวที่นั่งอยู่ในที่นั่งหรู เธอสูดหายใจเข้าลึกๆมองไปที่ลูกค้าผิวดำที่นั่งอยู่หน้าเธอ ขอโทษค่ะคุณต้องลงจากเครื่องบิน เสียงเธอแหบเล็กน้อยและเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ครอบครัวนั้นมองกันด้วยสายตาไม่เข้าใจ พวกเขายังคงนั่งเฉยๆในขณะที่คนอื่นๆจ้องมองมา แต่พนักงานต้อนรับนั้นไม่ยอมถอย คุณไม่สามารถบินไปกับเราได้ ชายหนุ่มในชุดสูทของครอบครัวนั้นยืดตัวขึ้น เขามองตาพนักงานต้อนรับพร้อมกับสีหน้าเคร่งขรึม ทำไมครับ เขาถามเสียงเย็น สาวพนักงานต้อนรับรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าช็อตตัว ไม่เคยมีใครกล้าถามเธอแบบนี้มาก่อน เธอไม่ตอบเขาก้มลงไปหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา เสียงการสนทนาในหูฟังของเขาดูเหมือนจะเป็นคำสั่งที่หนักแน่น ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ ในขณะที่พนักงานต้อนรับกำลังรอคำตอบ ทุกคนในเครื่องบินก็เงียบสงัด เสียงกระแสลมภายนอกเครื่องบินยิ่งทำให้ความรู้สึกหนาวเหน็บยิ่งทวีคูณ เธอได้ยินเสียงพึมพำในหมู่ผู้โดยสาร หลายคนเริ่มมองไปที่ครอบครัวนั้นด้วยสายตาสงสัย ในที่สุดชายหนุ่มในชุดสูทลุกขึ้นและชี้ไปที่หน้าต่าง คุณเห็นไหม เขาพูดเสียงแข็ง พนักงานต้อนรับหันไปตามทิศทางที่เขาชี้ และเห็นเครื่องบินอีกลำหนึ่งที่จอดอยู่ข้าง ฮ่าฮ่าด้านข้างของมันมีชื่อสายการบินที่เขากำลังเดินทางมา พนักงานต้อนรับสะดุ้ง คุณเป็นเจ้าของสายการบินนี้ ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อยก่อนจะตอบด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเย็นชา ใช่ครับ พนักงานต้อนรับตัวแข็งทื่อ ความรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เธอไม่รู้จะพูดอะไร ทุกคนในเครื่องบินต่างมองมาที่เธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เหมือนรู้ว่าเธอเพิ่งทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ครอบครัวนั้นเดินออกจากเครื่องบินโดยไม่พูดอะไรอีก ทิ้งพนักงานต้อนรับที่ยืนนิ่งอยู่ในความเงียบ ทุกอย่างในเครื่องบินยังคงเงียบสงัด ไม่มีเสียงแม้แต่เสียงลมหายใจ พนักงานต้อนรับยืนอยู่กลางทางเดิน มองเครื่องบินที่เคลื่อนออกไปจากที่จอด ด้วยความรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักหน่วงทับอยู่บนใจ เธอไม่เคยคิดว่าแค่การตัดสินใจเล็กๆของเธอจะนำไปสู่ผลที่ไม่น่าเชื่อแบบนี้ พนักงานต้อนรับยังคงยืนอยู่ตรงนั้นราวกับไม่สามารถขยับตัวได้ ทุกคนในเครื่องบินเริ่มกระซิบกันเอง เสียงพูดคุยเริ่มดังขึ้นแต่ก็ไม่กล้าออกเสียงดังมากเกินไป เธอพยายามหายใจลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์ แต่เสียงหัวใจของเธอกลับดังขึ้นในหู เหมือนมันจะหลุดออกจากหน้าอก เธอหันไปมองทางประตูเครื่องบิน ทุกอย่างยังคงไม่เป็นระเบียบ แล้วเธอก็รู้สึกถึงแรงกระชากที่ด้านหลัง มีผู้โดยสารคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เขาเป็นชายวัยกลางคนผมสีเทา เขามองมาที่เธอด้วยสายตาที่ไม่ได้โกรธแต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง คุณรู้ไหมครับว่าใครบางคนที่คุณไล่ลงจากเครื่อง เขาพูดเบา ฮ่าฮ่าพนักงานต้อนรับรู้สึกหนาวเย็นไปทั้งตัว เธอส่ายหัวด้วยความสับสน คือใครครับ ชายคนนั้นสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะพูดอย่างหนักแน่น เขาคือเจ้าของสายการบินนี้ คุณได้ทำอะไรที่ไม่ควรทำไปแล้ว น้ำเสียงของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลงไปในหลุมลึก เธอแทบไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน ทุกสิ่งในโลกของเธอกำลังพังทลายลงมา เขาคือมหาเศรษฐีที่เรารู้จักกันดี เขาคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ พนักงานต้อนรับเริ่มสถาน เธอรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลงเธอหันไปมองที่นั่งของครอบครัวนั้น ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มชัดเจน แต่เธอจะทำอย่างไรกับมันได้ เสียงการเคลื่อนไหวจากลำเครื่องบินทำให้เธอหลุดออกจากความคิด เธอหันไปมองไปที่คนที่ยืนอยู่ข้างๆ เขายิ้มขมขื่นและพูด คุณรู้แล้วสินะ เราทุกคนก็แค่คนธรรมดาในสายการบินนี้แม้แต่คุณเองก็อาจจะต้องเรียนรู้ว่าโลกนี้ไม่ค่อยยุติธรรมเสมอไป พนักงานต้อนรับรู้สึกเหมือนจะล้มลงไปกับพื้น ท่ามกลางความเงียบงันที่ล้อมรอบเครื่องบิน โลกทั้งใบเหมือนจะกลับกลายเป็นความว่างเปล่า เธอต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป พนักงานต้อนรับยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสับสนรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่าเลือน คำพูดของชายคนนั้นวงเวียนในหัวเธอ โลกนี้ไม่ค่อยยุติธรรมเสมอไป เธอพยายามประมวลผลทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันยากเกินกว่าจะทำได้ในช่วงเวลาแบบนี้ แค่ไม่กี่นาทีที่ผ่านไปแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนผ่านไปหลายชั่วโมง เธอหันมองไปรอบๆเครื่องบินทุกคนยังคงเงียบสงบ แต่สายตาของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความสงสัยและความไม่พอใจ เธอรู้สึกได้ว่าทุกคนจับตามองเธอ แต่ก็ไม่มีใครกล้าแสดงความเห็น ขาของเธอเริ่มสั่น ในขณะที่ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เธอเคยคิดว่าแค่ทำตามหน้าที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่ตอนนี้ทุกสิ่งมันกลับพังทลายไปหมด จากมุมมองของเธอทุกคนในเครื่องบินเหมือนจะเป็นพยานในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเธอก็รู้สึกถึงความร้อนที่เริ่มแผ่ซ่านขึ้นมาในอกของเธอ เหมือนทุกการเคลื่อนไหวจะกลายเป็นการตัดสินที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ แล้วเสียงจากลำโพงเครื่องบินดังขึ้น ท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบเครื่องบินของเราจะออกเดินทางในไม่ช้า พนักงานต้อนรับยืนตรงนั้นในขณะที่ผู้โดยสารเริ่มเคลื่อนไหวไปยังที่นั่งของตัวเอง เธอยังคงยืนนิ่งสายตาของเธอจ้องไปที่ประตูเครื่องบิน รู้สึกถึงความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ภายในสถานการณ์นี้ ขาของเธอยังคงสั่น แต่เธอไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว ทุกอย่างมันไม่อาจย้อนกลับไปได้ ทุกความรู้สึกที่เธอมีตอนนี้คือความรู้สึกของความล้มเหลว ในที่สุดเสียงประกาศจากลำโพงก็ดังขึ้นอีกครั้ง เครื่องบินกำลังเตรียมตัวสำหรับการบินเราจะเริ่มให้บริการในไม่ช้า พนักงานต้อนรับมองออกไปนอกหน้าต่าง และรู้สึกเหมือนเครื่องบินนี้จะพาเธอออกจากความรู้สึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ แต่มันจะพาเธอกลับไปที่ไหน ที่ไหนที่เธอสามารถหลบหนีจากความผิดพลาดนี้ได้ เธอสูดหายใจลึก ฮ่าฮ่าหวังว่าเวลาอาจจะเยียวยาได้ แต่ในขณะเดียวกัน เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะติดตัวเธอไปตลอดชีวิต พนักงานต้อนรับหันกลับไปมองที่นั่งของครอบครัวนั้นอีกครั้ง แต่พวกเขาหายไปแล้ว เพียงแต่ความเงียบและความหนักหน่วงของเหตุการณ์ยังคงอยู่ มันเหมือนกับเงาที่คอยตามเธอไปทุกที่ เครื่องบินเริ่มเคลื่อนตัวออกจากจุดจอด เสียงของเครื่องยนต์ที่เริ่มทำงานดังขึ้น และในจังหวะที่เครื่องบินลอยขึ้นจากพื้น พนักงานต้อนรับรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง มันเหมือนกับการเดินทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เธอเดินไปยังห้องครัวของเครื่องบิน มือของเธอยังคงสั่นอยู่ เธอเปิดตู้เก็บน้ำและเทน้ำเย็นลงในแก้ว หวังว่าความเย็นจะช่วยให้สมองของเธอสงบลงบ้าง ในขณะที่เธอนั่งลงตรงโต๊ะทำงาน สายตาของเธอหลุดไปยังหน้าต่าง และเธอเห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ข้างนอก แสงจากดวงอาทิตย์ที่กำลังตกดินทำให้เธอรู้สึกถึงความเปราะบางของมนุษย์ และความเล็กน้อยของเธอเมื่อเทียบกับโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ การเดินทางที่เธอคิดว่าจะเป็นเพียงแค่วันทำงานธรรมดา กลับกลายเป็นการเดินทางที่เธอจะไม่ลืมตลอดชีวิต และในขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกถึงความอึดอัดที่คืบคลานเข้ามา เหมือนกับว่าเธอกำลังติดอยู่ในหลุมแห่งความผิดพลาดที่ไม่มีวันหลุดออกไปได้ เสียงประกาศจากลำโพงทำให้เธอกลับมาจากความคิด ท่านผู้โดยสารทุกท่าน เราจะเริ่มให้บริการอาหารและเครื่องดื่มในไม่ช้า เธอพยักหน้าให้ตัวเอง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ ทำไมเธอถึงต้องเป็นคนที่ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ขนาดนี้ เธอยังคงนั่งอยู่ในห้องนั้น มองผ่านหน้าต่างไปยังท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ และได้ยินเสียงเครื่องบินที่กำลังบินไปข้างหน้า มันเหมือนกับการเดินทางที่ไม่อาจหยุดได้ แต่เธอรู้ดีว่าเธอจะต้องหาทางรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ พนักงานต้อนรับยังคงนั่งอยู่ในห้องครัวของเครื่องบิน มือของเธอยังคงยึดแก้วน้ำเย็นๆที่ไม่มีแรงดึงดูดใดๆ เธอจ้องมองไปที่น้ำที่สะท้อนแสงจากหน้าต่าง มันดูสงบแต่กลับไม่สามารถสะท้อนความรู้สึกของเธอได้เลย ขณะที่เธอนั่งอยู่อย่างนั้น เสียงจากลำโพงทำให้เธอสะดุ้ง ท่านผู้โดยสารทุกท่านกรุณาเตรียมตัวสำหรับการบินระยะยาว ทุกอย่างรอบตัวเธอดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างปกติ แต่ในใจของพนักงานต้อนรับกลับเต็มไปด้วยการคิดทบทวนและสงสัย เธอรู้ดีว่าในช่วงเวลานี้ ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอลุกขึ้นจากโต๊ะอย่างช้าๆ แล้วเดินกลับไปยังที่นั่งของเธอในห้องโดยสาร ทุกย่างก้าวของเธอดูเหมือนหนักหน่วง เหมือนกับโลกที่เธอเคยรู้จักกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พนักงานต้อนรับเดินผ่านผู้โดยสารที่นั่งอยู่ บางคนมองมาเหมือนจะสงสัย บางคนก็แค่หลบตาเธอ เธอรู้สึกถึงความเย็นเยียบจากสายตาของพวกเขา มันเหมือนกับว่าเธอเป็นคนที่ทำให้ความสงบในเครื่องบินถูกทำลายไป ถึงแม้เครื่องบินจะยังคงบินอยู่บนฟ้า แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในความมืด แต่ละลมหายใจของเธอรู้สึกหนัก เหมือนเธอกำลังถูกดึงเข้าสู่ความว่างเปล่า ถึงกระนั้น พนักงานต้อนรับก็ยังคงเดินต่อไป มุ่งหน้ากลับไปยังที่นั่งของเธอ เธอรู้ว่าเธออาจจะต้องเผชิญหน้ากับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในตอนนี้ สิ่งเดียวที่เธอสามารถทำได้คือหายใจลึกๆและพยายามทำให้ตัวเองสงบ เครื่องบินยังคงบินต่อไป พนักงานต้อนรับจึงต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ไม่ว่าความจริงที่เธอได้พบจะมีผลต่อชีวิตของเธอมากแค่ไหน แต่การเดินทางนี้ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป พนักงานต้อนรับกลับมานั่งที่ตำแหน่งของเธอในห้องโดยสาร เครื่องบินยังคงลอยไปในท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เสียงของเครื่องยนต์เป็นเสียงเดียวที่ดังอยู่ในห้องโดยสาร ทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่ภายในใจของพนักงานต้อนรับกลับเต็มไปด้วยคำถาม เธอหันไปมองทางหน้าต่าง แล้วรู้สึกเหมือนเครื่องบินนี้กำลังพาเธอไปที่จุดหมายที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ผู้โดยสารบางคนยังคงนั่งเงียบๆ บางคนกำลังพูดคุยกันเบาๆ แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนทุกคนรู้ถึงความผิดพลาดที่เธอทำ แม้จะไม่มีใครพูดออกมาแต่ความเงียบก็เต็มไปด้วยความหมายที่หนักหน่วง เธอพยายามที่จะยิ้มให้ตัวเอง แต่รู้ดีว่าไม่อาจหลอกตัวเองได้ ความรู้สึกผิดยังคงตอกย้ำหัวใจของเธอไม่หยุด ในขณะนั้น เสียงจากลำโพงดังขึ้นอีกครั้ง ท่านผู้โดยสารทุกท่านกรุณาทำการคาดเข็มขัดนิรภัยเนื่องจากเรากำลังเข้าสู่ช่วงของการบินที่มีการสั่นสะเทือน พนักงานต้อนรับยิ้มขมขื่น แม้แต่การประกาศธรรมดาก็ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระทบหัวใจ เธอลุกขึ้นเพื่อไปตรวจสอบความเรียบร้อย แต่ทุกก้าวของเธอยังคงหนักหน่วง เหมือนความจริงที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยง การตรวจสอบพื้นที่เรียบร้อยแล้ว เธอกลับมานั่งที่ที่นั่งของตัวเอง ใจของเธอยังไม่สงบ แต่เธอก็พยายามมองไปข้างหน้า เครื่องบินยังคงลอยไปบนท้องฟ้า และพนักงานต้อนรับรู้ดีว่าไม่ว่าเธอจะรู้สึกอย่างไร การเดินทางนี้ก็จะต้องดำเนินไปจนถึงจุดหมาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่เธอไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป เธอหันไปมองผู้โดยสารคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในที่นั่งข้างๆ ผู้โดยสารคนนั้นยิ้มให้เธอ แต่มันเป็นรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะมีความหมายที่ลึกซึ้ง มันทำให้เธอรู้ว่า แม้ในความเงียบที่ทุกคนอยู่ด้วยกัน บางครั้งก็อาจจะมีบางสิ่งที่เราคิดไม่ถึงแอบซ่อนอยู่ในสายตาของผู้คน ในที่สุด เครื่องบินก็เริ่มเข้าใกล้จุดหมายปลายทาง แต่พนักงานต้อนรับยังคงไม่รู้เลยว่า เมื่อเธอลงจากเครื่องบินในครั้งนี้ ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างที่เธอทำจะต้องเผชิญหน้ากับผลของมัน และเธอไม่อาจหลีกหนีจากมันได้ เครื่องบินเริ่มลดระดับลงสู่สนามบิน ท้องฟ้ากลับมาสว่างใสและเงียบสงบ พนักงานต้อนรับนั่งนิ่งมองผ่านหน้าต่างไปยังวิวที่คุ้นเคย ทุกสิ่งดูเหมือนจะกลับสู่สภาวะปกติแต่ภายในใจของเธอกลับยังคงเต็มไปด้วยคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ เครื่องบินแตะพื้นเบาๆก่อนที่จะเริ่มชะลอตัวลง เสียงเบรกจากล้อเครื่องบินทำให้พนักงานต้อนรับรู้สึกเหมือนโลกกำลังหยุดหมุน แต่ภายในหัวของเธอกลับเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เธอไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเครื่องบินจอดสนิท พนักงานต้อนรับยืนขึ้นและเดินไปทางประตูเครื่องบิน แต่เมื่อมือของเธอสัมผัสที่ประตู เธอกลับหยุดชั่วขณะหนึ่ง สายตาของเธอสบกับผู้โดยสารคนหนึ่งที่ยืนอยู่ใกล้ๆ คนคนนั้นยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน เหมือนกับการปลอบโยนในความเงียบ พนักงานต้อนรับยิ้มกลับไปอย่างไม่คาดคิด มันไม่ใช่รอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความผิดพลาดหรือความเสียใจ แต่เป็นรอยยิ้มที่เธอให้ตัวเองในที่สุด เธอตระหนักว่าแม้จะทำผิดพลาด มันก็ไม่ทำให้ทุกอย่างในชีวิตเธอล้มเหลว บางทีการยอมรับข้อผิดพลาดก็เป็นวิธีการเดินหน้าต่อไป เธอก้าวออกจากเครื่องบินพร้อมกับผู้โดยสารคนอื่นๆ สายลมเย็นๆที่พัดผ่านหน้าเธอทำให้รู้สึกสดชื่น เธอหันไปมองเครื่องบินที่บินขึ้นไปในท้องฟ้าอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เธอรู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่ใช่แค่ที่ของคนอื่น แต่เป็นที่ของเธอเช่นกัน แม้ความผิดพลาดจะอยู่กับเธอ แต่เธอก็ไม่ต้องแบกรับมันเพียงลำพัง บางครั้งการเผชิญหน้ากับความจริง ก็อาจจะนำพาเราไปสู่การเติบโตที่ไม่คาดคิด ในที่สุดพนักงานต้อนรับหันไปข้างหน้า ก้าวต่อไปในเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เธอจะได้เรียนรู้และเติบโตจากสิ่งที่เกิดขึ้น และไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เธอก็พร้อมที่จะรับมือกับมันอย่างเต็มใจ